นี่ก็จะเป็นอ่าง ผสม แต่เก่าผมเลี้ยงลูกหอยเลี้ยงปลาดุกครับ นี่ก็จะเป็นอ่าง ผสม แต่เก่าผมเลี้ยงลูกหอยเลี้ยงปลาดุกครับ อินทผลัม ต้นใหม่กำลังจะงามนะต้นไผ่ผม มาฉาบไว้ก่อน เพราะว่าบ่มีกันว่าบ่มี อันนี้ต้นอินทผลัม ก็สูงละใหญ่ละนะครับ ข้างในก็จะเป็น อ่า หมองนั่งกินเขาจะกินเจียงตับแหละ อันนี้ก็จะเป็นปลา มีเวลากับแม่นะครับบ่มีเวลาบ่มีเวลามามา มาทำความสะอาดนะ ตกฝนหยุดจักโดนเขาก็จะ ใบเวลากับแม่นะครับบ่มีเวลาบ่มีเวลามามา มาทำความสะอาดนะ ตกฝนหยุดจักโดนเขาก็จะ ใบเวลากับแม่นะครับบ่มีเวลาบ่มีเวลามามา มาทำความสะอาดนะ ตกฝนหยุดจักโดนเขาก็จะใบหนาผมก็จะเป็น อ่างเลี้ยงปลาผมเนาะ อ่างเลี้ยงปลา เบิ่งพี่น้อง ไป บ่ใครมีอันใดดอกครับ จะปลูกต้นม่วงนะมีต้นม่วงต้นกล้วยต้นอ้อยซอยปีนี่ละ เลี้ยงปลาดุกเดี๋ยวนี้ผมยังยังหยุดก่อนไปก่อน ครับหยุดไปก่อน ก็อ่างกว้างอยู่เลี้ยงปลาดุกไปแต่ เกิดนอนี่ก็ได้กินนะนะปลูกไว้แต่ใส่นะปลูกไว้แต่ใส่ ปลูกไว้แต่ใส่ อินทผลัม ต้นใหม่กำลังจะงามนะต้นไผ่ผม นาผมก็จะเป็น อ่างเลี้ยงปลาผมเนาะ อ่างเลี้ยงปลา เบิ่งพี่น้อง มีตัวอย่างสวนผลิตอาหารเอา ครับ บักฮงผมนะครับนี่ดกพันดก แค่นี้นะครับขอบคุณอะไรครับสวัสดีครับ เกิดนอนี่ก็ได้กินนะนะปลูกไว้ถ้าใส่นะปลูกไว้ถ้าใส่ ปลูกไว้ถ้าใส่ เลี้ยงปลาดุกเดี๋ยวนี้ผมยังยังหยุดก่อนไปก่อน ครับหยุดไปก่อน ก็อ่างกว้างอยู่เลี้ยงปลาดุกไปแต่นาผมก็จะเป็น อ่างเลี้ยงปลาผมเนาะ อ่างเลี้ยงปลา เบิ่งพี่น้องเวลากับแม่นะครับบ่มีเวลาบ่มีเวลามามา มาทำความสะอาดนะ ตกฝนหยุดจักหน่อยเขาก็จะ ใบเป็นเหล่าเป็นเหล่าของ เราเราไก่เห่าเนาะเราไก่เราเป็นเราไก่ นะครับ ถึงมาทั้งพี่ก็จะเป็นโอ้ยุ่งหลายยังว่าผมว่าอันอยากเข้ามาปานใด เอาแค่นี้นะครับเด้อยุ่งหลายโหดบี้ว่าครับครับ ครับ ดกขนาดอ่างลูกอัด อ่างลูกอัดสองอ่างนะครับ เป็น ลงไปเพิ่งก็จะเป็น โอ้ยุ่งหลายยังว่าผมว่าอันอยากเข้ามาปานใด เอาแค่นี้นะครับเด้อยุ่งหลายโหดบี้ว่าครับครับ ครับ ดกขนาดโหใส่ถุงยาง ข้างบนนี่เขาก็จะกินหมดแหละครับย้อนลงมาเขาจะ เกิดขึ้นมาครับ โอ้มันมากัดเนาะ นะครับเอานี่มาห่อไว้ อ่างลูกอัด อ่างลูกอัดสองอ่างนะครับ เป็น ลงไปเพิ่งก็จะเป็น อ่างลูกอัด อ่างลูกอัดสองอ่างนะครับ เป็น ลงไปเพิ่งก็จะเป็น โอ้ยุ่งหลายยังว่าผมว่าอันอยากเข้ามาปานใด เอาแค่นี้นะครับเด้อยุ่งหลายโหดบี้ว่าครับครับ ครับ ดกขนาด อันนี้ต้นอินทผลัม ก็สูงละใหญ่ละนะครับ ข้างในก็จะเป็น อ่า มองนั่งกินนะครับกำลังจะสวยไปเขาไปเบิ่งต้นไผ่ เมื่อในจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ปลูกไว้จะใส่ แล้วเบิ่งทางนี้ยังแจ้งเนาะ ครับ ปลูกไว้ ปลูกได้อาทิตย์หนึงนี่แหละนะครับ ผลิตอาหาร ที่ผมว่า ครับสวนผลิตอาหาร นี่แหละสวนผลิตอาหาร ครับ นะครับ บอกใครอันนี้สวนนี่เป็นสวน เกิดนอนี่ก็ได้กินนะนะปลูกไว้ถ้าใส่นะปลูกไว้ถ้าใส่ ปลูกไว้ถ้าใส่ ผลิตอาหาร ที่ผมว่า ครับสวนผลิตอาหาร นี่แหละสวนผลิตอาหาร ครับ ผลิตอาหาร ที่ผมว่า ครับสวนผลิตอาหาร นี่แหละสวนผลิตอาหาร ครับ เป็นเหล่าเป็นเหล่าของ เราเราไก่เห่าเนาะเราไก่เราเป็นเราไก่ นะครับ ถึงมาทั้งพี่ก็จะเป็น ไป บ่ใครมีอะไรดอกครับ จะปลูกต้นม่วงนะมีต้นม่วงต้นกล้วยต้นอ้อยซอยปีนี่แหละ นะครับ บ่ใครอะไรสวนนี่เป็นสวน กิน โอ้กอไผ่ผมงามแล้วตัวนี้ไหม โอ้ใส่ถุงยาง ข้างบนนี่เขาก็จะกินหมดแหละครับย้อนลงมาเขาจะ เกิดขึ้นมากับอินทผลัม ต้นใหม่กำลังจะงามแล้วต้นไผ่ผม อ่างลูกอัด อ่างลูกอัดสองอ่างนะครับ เป็น ลงไปเพิ่งก็จะเป็น หม่องที่อยู่อาศัย นะครับอ่างทั้ง โอ้มันมากัดเนาะ นะครับเอานี่มาห่อไว้ บักฮงผมนะครับนี่ดกพันดก แค่นี้นะครับขอบคุณอะไรครับสวัสดีครับ อันนี้ต้นอินทผลัม ก็สูงละใหญ่ละนะครับ ข้างในก็จะเป็น อ่าหมองนั่งกิน ผลิตอาหารที่ผมว่า ครับสวนผลิตอาหาร นี่แหละสวนผลิตอาหาร ครับ ผลิตอาหาร ที่ผมว่า ครับสวนผลิตอาหาร นี่แหละสวนผลิตอาหาร ครับ มาสวนครับสวัสดีครับมันสวนนี่เรา นี่แหละครับสวนกับว่าหลายดอกครับ นี่ก็เป็น มีเวลากับแม่นะครับมีเวลาบ่มีเวลามามา มาทำความสะอาดนะ ตกฝนหยุดจังโดยเขาก็จะใบ ผลิตอาหาร ที่ผมว่า ครับสวนผลิตอาหาร นี่แหละสวนผลิตอาหาร ครับ ไป บ่ใครมีอะไรดอกครับ จะปลูกต้นม่วงนะมีต้นม่วงต้นกล้วยต้นอ้อยซอยปีนี่แหละ ปลูกไว้จะใส่ แล้วเบื้องทางนี้ยังแจ้งเนาะ ครับ ปลูกไว้ ปลูกได้อาทิตย์นึงนี่แหละนะครับเห็นไหมครับ ว่าไผ่ ปลูกไว้กำลังงาม งามแล้ว เล็กน้อยก็เกิดนอแล้วไม่ก็จะยุบลงเอง นะผมก็จะมาตัดที่หลัง ไม่ต้องไปเสียเวลากันตัด อ่างหนึ่งก็เป็นอ่างลูกออดผมนะครับปลูกไว้จะใส่ แล้วเบื้องทางนี้ยังแจ้งเนาะ ครับ ปลูกไว้ ปลูกได้อาทิตย์นึงนี่แหละนะครับมีเวลากับแม่นะครับบ่มีเวลาบ่มีเวลามามา มาทำความสะอาดนะ ตกฝนหยุดจังโดยเขาก็จะ ใบมาสวนครับสวัสดีครับมาสวนนี่เรา นี่แหละครับสวนกับว่าหลายดอกครับ นี่ก็เป็น เห็นไหมครับ ว่าไผ่ ปลูกไว้กำลังงาม งามแล้ว เล็กน้อยก็เกิดนอแล้วอ่างลูกอัด อ่างลูกอัดสองอ่างนะครับ เป็น ลงไปเพิ่งก็จะเป็น หมองที่อยู่อาศัย นะครับอ่างข้างในก็จะยุบลงเอง